กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบสาม จัดการฝึกเตรียมการแข่งขัน ชุดปฏิบัติการหน่วยทหารขนาดเล็ก ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยแบ่งการปฏิบัติออกเป็น สอง ขั้น มีรายละเอียดดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง การฝึกเพิ่มขีดความสามารถเป็นชุดปฏิบัติการและเป็นบุคคล ประกอบด้วย หนึ่ง การเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย โดยหน่วยมีการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ พร้อมการทดสอบร่างกายแบบ เอ ซี อาร์ พี ที สอง การเอาตัวรอดทางน้ำระยะ ยี่สิบ เมตร สาม การทดสอบเป็นชุดปฏิบัติการในสนามทดสอบกำลังใจ สิบเอ็ด สถานี สี่ การฝึกเดินเร่งรีบในระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร ขั้นที่สอง การปฏิบัติของชุดปฏิบัติการโดยการปฏิบัติทางยุทธวิธี ประกอบไปด้วย หนึ่ง การเตรียมตัวทำการรบ สอง การลาดตระเวนหาข่าวเพื่อพิสูจน์ทราบ สาม การซุ่มโจมตีขบวนยานพาหนะ สี่ การตีฉกฉวยด้วยกระสุนจริง ห้า การป้องกันปราบปรามการก่อความไม่สงบ และ หก การรักษาความสงบเรียบร้อย